แปลงผักกาดหอม แปด ไร่ในอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นของพี่สมชาติเชื้อฉ่ำหลวง เกษตรกรผู้ปลูกผักกาดหอม โดยครอบครัวของพี่สมชาติมีอาชีพเป็นเกษตรกร เดิมเคยปลูกถั่วมันเทศก่อนที่จะผันตัวเองมาปลูกผักกาดหอมนานกว่า สิบ ปี โดยเริ่มจากหาข้อมูลจากคนรอบข้าง ลองผิดลองถูกมาเกือบ สอง ปี กว่าจะประสบความสำเร็จจนได้ผักกาดหอมกอใหญ่ สีเขียวสดคุณภาพดี ส่งจำหน่ายในห้างโมเดิร์นเทรดอย่างโลตัสค่ะ เทคนิคการปลูกไม่ยุ่งยากค่ะ ก่อนปลูกผักกาดหอมให้เตรียมดินด้วยการปรับสภาพดิน นำปุ๋ยคอกและปูนเปลือกหอย หว่านเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนค่ะ จากนั้นกลบดิน ปูฟาง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เมื่อครบ ห้า วันก็จะเริ่มหว่านเมล็ดผักกาดหอมแล้วก็รดน้ำ ซึ่งการรดน้ำตรงนี้เนี่ยอาจจะรดน้ำมากกว่า สาม ครั้งต่อวันค่ะ เพื่อให้ดินไม่แห้ง แล้วก็รดน้ำแบบนี้ไปอีก ห้าถึงเจ็ด วัน ผักกาดหอมจะโตขึ้นประมาณ สอง เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มรดน้ำแบบปกติก็คือช่วงเช้าแล้วก็บ่าย การปลูกผักกาดหอมต้องไม่ให้ดินแห้งค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นต้นจะไม่โตแล้วก็ตาย พออายุได้ ยี่สิบห้า วันจะทำการแยกต้น โดยนำต้นที่แข็งแรงมาปลูกเว้นระยะห่างต่อต้นประมาณ สิบห้า เซนติเมตร จากนั้นรดน้ำสองรอบก็คือเช้าแล้วก็บ่ายทุกวัน โดย เจ็ด วันก่อนเก็บเกี่ยวผักกาดหอมจะรดน้ำเหลือเพียงหนึ่งครั้งผักกาดหอมถ้าปลูกในช่วงฤดูหนาวจะเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังหว่านเมล็ดประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ วัน แต่ถ้าปลูกในช่วงฤดูร้อนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันค่ะ พี่สมชาติแนะนำวิธีการเก็บผักกาดหอมนั้นว่าควรเก็บช่วง แปดโมงเช้าเพื่อป้องกันไม่ให้ผักช้ำใบหลุดแล้วก็เสียหายค่ะ ผักกาดหอมสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ซึ่งพี่สมชาติจะสลับหมุนเวียนกับปลูกผักคะน้า ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักขึ้นช่าย ทำให้ทุกวันนี้พี่สมชาติมีผักกาดหอมส่งบริษัทคิงวิทย์จำกัด ซึ่งเป็นผู้รวบรวมผลผลิตประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อวันเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าผักกาดหอมใช้เวลาปลูกไม่นาน แต่สามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับพี่สมชาติได้ค่ะ แต่ก่อนที่เกษตรกรจะเก็บเกี่ยวทาง farm manager ของบริษัทคิงวิทย์จำกัด จะเข้ามาตรวจสอบแปลงก่อน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ เพื่อจะประเมินคุณภาพผัก แปลงพื้นที่ปลูก และก็สภาพแวดล้อม ก่อนเข้าสู่กระบวนการรับเข้า เมื่อผักกาดหอมเข้าสู่โรงงานจะมีการตรวจสอบสารเคมี และก็ดูลักษณะทางกายภาพ โดยผักกาดจะต้องไม่เน่า ไม่ช้ำ และก็ไม่มีโรค ใบต้องมีสีเขียวสดไม่เหลืองค่ะ จากนั้นนะคะจะเข้าสู่กระบวนการผลิตตัดแต่ง และก็บรรจุใส่ถุงขนาด สองร้อย กรัม และบรรจุใส่ตะกร้า ตะกร้าละ หนึ่ง กิโลกรัม ก่อนนำเข้าห้องควบคุมอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ก่อนจะขนส่งไปยังคลังสินค้าโลตัสเพื่อจำหน่ายต่อไปค่ะ
ช่วงแรกก็ ก็ยังไม่ค่อยเป็นอ่ะยังทำสวยมั่งไม่สวยมั่งบางครั้งมันก็ พูดง่ายๆว่ามันช้ำมั่งหักหลุดง่ายเสียหายอ่ะอาศัยถ่ายไปก็แลกแลกเปลี่ยนความรู้กันอ่ะ เขาก็ถามเราเราก็ถามเขาก็แลกเปลี่ยนกันไปสลับกันมา พอเราทำ พอเป็นแล้วมันก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆ พอเราทำสวยติดตลาดเขาก็ต้องการผักเรา เราก็เรียกราคาได้ตอนนี้ส่งพูดง่ายๆว่า ส่งคิงวิทแทบทั้งหมดเลย พอมีคิงวิทเข้ามาก็ดีครับคือว่าราคามันตายตัวเราไม่มาเสี่ยงมากอ่ะจากเดิมมันนี่เป็นล้านอ่ะพูดง่ายๆขาดทุนไปอ่ะ ตอนนี้ก็พอมีเหลือซื้อรถซื้อลาครอบครัวมันดีขึ้นเยอะไอ้จากที่เราไม่เคยมีก็มีขึ้นมา
กาดหอมที่เราได้จากทางกลุ่มรายนี้นะคะ ก็คือสเปคเขาจะมีความสด ไม่โรค ไม่เน่าไม่รานะคะ แล้วก็ น้ำหนักต่อต้นก็ไม่เล็กเกินไป ตรงตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ คือเราคุยราคาเป็น week ราคาเราจะเริ่มต้นจากวันช่วงต้น week ใช่ไหมคะ จบราคาก็พุธแล้วก็ยืนราคายาวไปถึง week หน้า ซึ่งเราเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายไม่เอาเปรียบกันนะคะ เขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้ ให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าการซื้อผักจะได้รับสินค้าที่สดใหม่ แล้วก็ปลอดสารแล้วก็ปลอดภัยอะค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรายการเกษตรนิวเจนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ